มีหนังสือจากกระทรวงกลาโหมแจ้งมาให้นย.จัดกำลังนายทหาร 8 นายไปร่วมรบในลาว บอกว่าเป็นชุดเฝ้าถนนโฮจิมินห์ทีมละ 9 คน ผมเป็นหัวหน้าหมู่ลาดตระเวนที่ 2 ชื่อแบมบู ภารกิจมันก็คือเขาจะส่งลงที่จุดจุดหนึ่งในป่าห่างจากถนนสัก 10-20 กิโลเมตร แล้วก็เดินเข้าหาเอง ฝ่ายข้าศึกเขาก็ต้องระวังอย่างเต็มที่ แอมบุชนี่คือการวางแผนเฝ้าเป็นวันๆเหมือนขึ้นห้างยิงสัตว์หัวท้ายของปีกซ้ายปีกขวายิง ไม่รู้ละก็ต้องยิงลูกเดียวระหว่างยิงเนาะ15 กระบอกก็ไม่ใช่ธรรมดา แล้วยังขว้างระเบิดไว้อีกตุ้มนะข่มขวัญเราเป็นฝ่ายยิงลูกเดียว แล้ววางแผนมาก่อน แล้วก็รีบถอนตัว มีผมทีมเดียวที่ทำให้ข้าศึกตาย อีกทีมหนึ่งอ่ะเขาแตกถูกข้าศึกเกาะแล้วยิงสะบักสะบอมหนีกันมา แล้วพาลูคนหนึ่งหายไป หายไปตลอดกาล
วันนี้พบกับวีรกรรมของหน่วยนาวิกโยธินแห่งราชนาวีไทย กับภารกิจชุดเฝ้าถนนโฮจิมินห์ในสงครามลับประเทศลาว โดยนาวาเอกประพันธ์ โชติอาภรณ์หัวหน้าชุดเฝ้าถนนแบมบู
ผมชื่อนาวาเอกประพันธ์ โชติอาภรณ์ฐานเรือครับ นาวิกโยธินสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือเมื่อปี 2506 แล้วก็มาอยู่ที่สัตหีบนาวิกโยธินก็ไม่มีความรู้เรื่องการรบทางบก เริ่มการศึกษา ของกรมนาวิกโยธินที่ปูพื้นฐานให้อย่างสำคัญคือโรงเรียนผู้เข้าหมวดนาวิกโยธิน 6 เดือน ได้ความรู้หมดทั้งลาบม้าปืนหรือการรบทางบกทั้งหมด แล้วก็การรบสะเทินน้ำเทินบก แล้วก็พอปลายปีก็ได้เข้าหลักสูตรการรบพิเศษ ซึ่งเรียกว่ารีคอน ซึ่งเป็นรุ่นที่ 2 เอง เพราะว่าแต่ก่อนนั้นนย.ยังไม่ได้เปิดเป็นการฝึกการรบพิเศษ อันนี้ก็ทำให้เราได้มีความรู้เรื่องการรบหน่วยขนาดเล็กที่ทำงานในภารกิจที่มันยากๆในป่าในภูเขาหรือในทะเล ในปีต่อมาก็ได้บรรจุเป็นผบ.หมวดกองร้อยลาดตระเวน ระหว่างที่ไปปีแรกนี่ฝึกตลอดเวลามีอเมริกันมาฝึกเรือดำน้ำฐานบกมาฝึกเรนเจอร์ เราก็ได้มีประสบการณ์มากขึ้นตามลำดับในปี 2509 ทางด้านตะวันออกนี่นาวิกโยธินได้รับมอบภารกิจเขาเรียกกองกำลังด้านจันทบุรีตราดมีคอนฟ lict หรือข้อขัดแย้งกับสมัยรัฐบาลศรีหนุก็ยิงกันไปยิงกันมาที่จังหวัดตราดบ้านหันเล็กอำเภอคลองใหญ่ ทางจันทบุรีก็ส่งหมวดปืนเล็กไป 1 หมวด ก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรกัน เพราะว่าเขาก็รบแบบกองโจรด้วย มีคอมมิวนิสต์ด้วย ก็ขอให้ลาดตระเวนไปสมทบ ผมก็ถูกจัดหมู่ลาดตระเวน 6 คนไปทีนี้ชื่อมันบอกว่าเป็นลาดตระเวน ก็เลยไม่ได้อยู่ที่ตั้งอะที่ตั้งเขา อยู่บังเกอร์ยิงไปยิงมาเขาก็มีกระสอบทรายมีอะไรแต่เราเนี่ยมีหน้าที่ลาดตระเวนลาดตระเวนไปลาดตระเวนมาก็ต้องขึ้นไปสันเขาซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนก็ไม่แน่ว่าจะเจอกันหรือไม่ถ้าเจอกันก็ยิงกันก็มีวันหนึ่งเมื่อตอนส่งกำลังไปก็ประมาณเดือนกุมภาปี 2510 ตอนนั้นผมก็ยังยศร้อยตรีอยู่มีวันหนึ่งวันที่ 21 กุมภาพันธ์เราก็ล้ำเขตแดนเข้าไปหน่อยหนึ่งเอาลูกน้องก็เหยียบกับระเบิดขาขาดนะนั่นเป็นประสบการณ์รบครั้งแรกทีนี้มันก็ทำงานอีกหลายครั้งจนกระทั่งต่อมาที่เกี่ยวพันกับบก. 333 หรือทหารนิรนามในลาวปี 2510 เดือนมกราคมก็มีหนังสือจากกระทรวงกลาโหมแจ้งมาให้นย.จัดกำลังนายทหาร 8 นายไปร่วมรบในลาวหรือประเทศที่3เนี่ยในภารกิจลับต้องการคนแข็งแรงอายุน้อยยังไม่มีภาระผูกพันก็สมัครกันเยอะแยะแต่ว่าสุดท้ายได้2 คนเองคือผมตอนนั้นเป็นเรือโทแล้วเรือโทประพันธ์ โชติอาภรณ์แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เรือตรีเชษฐ์กมลธิติสมัยนั้นนะวันนี้กรรมวิธีต่อมาก็คือว่าก็ต้องส่งไปรายงานตัวที่ 309 กรุงเทพได้รับทราบว่าภารกิจมันอยู่ในประเทศลาวแต่ว่าเขาก็ไม่บอกรายละเอียดแล้วบอกว่าเป็นชุดเฝ้าถนนแล้วก็จะต้องไปร่วมกับฐานบกร่วมกับตำรวจพาลูประมาณเดือนเมษายนก็ขึ้นรถมา สมทบกับกำลังส่วนใหญ่ที่ค่ายสิริเสนามีทบทั้งหมด10 คนแล้วก็อีก30 คนเป็นตำรวจพลร่มพาลูแล้วก็จัดกำลัง ขึ้นมาเป็นชุดเฝ้าถนนมารู้ภายหลังว่าเป็นถนนโฮจิมินห์ที่อยู่ในประเทศเราซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนสำคัญอย่างไรอันตรายแค่ไหนไม่มีใครไม่รู้ค่อยๆรู้ไป ก็จัดกำลังเป็น5 ทีมทีมละ9 คนสำหรับผมเป็นหัวหน้าหมู่ลาดตระเวนที่2ชื่อแบมบูทุกชุดก็เหมือนกันหมดมีอยู่ชุดเดียวที่มาจาก3กองทัพคือกองทัพเรือกองทัพบกและก็ตำรวจทั้งหมด9 คนแต่3สีเราก็มาทำเข้าใจเรียนรู้ในห้องเรียนแล้วก็ฝึกในพื้นที่อำเภอนครไทยฝึกประมาณ3 สัปดาห์วันที่8ก็ขนย้ายโดยบ.47 จากค่ายสิริเสนาบินตรงมาปักเซเลย
มีนามเรียกขานไหมครับ มีชื่อจัดตั้งไหมครับ
ผมชื่อวาลินเรืองรองสำหรับนายทหารก็เปลี่ยนชื่อก็เรียกว่าต้องสละทุกอย่างแล้วก็เป็นความลับไปบอกใครไม่ได้ผมก็ไม่สามารถไปบอกใครได้แม้กระทั่งที่บ้านก็ไม่รู้ว่าไปไหนผมก็บอกว่าไปแค่ชายแดนพอมาถึงปักเซมาเรียนรู้เครื่องมือเพิ่มเติมเครื่องมือสื่อสารที่ติดต่อกับเครื่องบินเพราะว่าภารกิจมันก็คือในป่าห่างจากถนนสัก 10-20 กิโลเมตรแล้วก็เดินเข้าหาเองซึ่งข้าศึกเขาจะมีการระวังป้องกันอย่างไรอย่างนั้นนะเราได้แผนที่คนละชุดสำหรับไปปฏิบัติงานแต่ไม่ ในแผนที่ก็ไม่สามารถเขียนมาได้ว่าถนนมันอยู่ตรงไหน เพียงเดินคร่าวๆแผนที่ดีมากเลยภูเขาอยู่ในทิศทางอย่างไรแม่น้ำยังไงต้นไม้อย่างไรโลกยังไงแจ้งยังไงเห็นหมดยกเว้นไอ้ถนนมันไปยังไงเขาลำเลียงอย่างไรไม่มีใครรู้อันนี้เขาถึงได้ต้องการเอาชุดเรานี่แหละไปให้ดูใกล้ๆแต่นี่ฝ่ายข้าศึกเขาก็ต้องระวังอย่างเต็มที่ความเข้มข้นของภารกิจก็มันอยู่ตรงนี้
ฝ่ายข้าศึกนี่เป็นเวียดนามเหนือกับลาวใช่ไหมครับ
เวลาเรารายงานมานะปทลวมเขาผสมกันนะส่วนมากเวียดมินจะเป็นหัวหน้าแล้วก็มีกำลังพลลาวก็เป็นคนในพื้นที่ก็เหมือนกันเป็นเล่นกับพรานนะคล่องหมดเลยเขาเกิดมาตั้งแต่เล็กจนโตนี่อยู่ในป่าไอ้เราเนี่ยคนกรุงเทพเริ่มมาเรียนรู้เรื่องป่าในภายหลังเพราะฉะนั้น เราคล่องสู้ป่าเขาไม่ได้แต่ก็ไม่รู้เราก็เรียนรู้วิทยาการมาในการใช้อาวุธใช้แผนที่เข็มทิศที่สำคัญคือแผนที่เข็มทิศอันนี้ นี่คือ พกมาเล็กๆเข็มทิศเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลย นี่ก็เก็บมาเนี่ยที่ใช้อยู่ตั้งแต่ได้รับแจกจนกระทั่งเนี่ย50 กว่าปีแล้วเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระองค์หนึ่งเลยไม่มีการถอดนอนกินต้องอยู่ตรงนี้แล้วก็มีแผนที่อยู่ในอกนอนตลอดเวลาเพราะว่าไม่มีใครช่วยเราได้เวลาปะทะกับข้าศึกถ้าเราเพลียงพล้ำแตกคุณแตกคนเดียวคุณก็ต้องอาศัยแผนที่เข็มทิศเดินไป ทางทิศตะวันตกลาวนี่เขาไม่ใช่ธรรมดานะอาจจะเดือนหนึ่งมีคนมาช่วยก็ได้หรือเครื่องบินเข้าไปหาคุณเจอแต่สำหรับผมโดยเฉพาะหัวหน้าทีมด้วยจะต้องนำทีมไปเข้าภารกิจให้ได้เป้าหมายที่คำสั่งภารกิจว่าให้ไปที่นั้นนั้นเราจะต้องไปแล้วเราอยู่ที่จุดไหนเราต้องรู้ตัวเพราะต้องรายงานที่อยู่เกือบทุกวันให้หน่วยเหนือทราบ
การรายงานของเรานี่รายงานในลักษณะไหนครับ ชนิดของรถยนต์จำนวนหรือยังไงครับที่
เนี่ยเราก็เรียนรู้มาจากที่พิษโลกแล้วก็ที่ตั้งที่ปักเซที่ลาดเสือเรามีค่ายเล็กๆแยกจากปักเซไปอยู่ริมน้ำโขงตรงข้ามกับบ้านของเจียมชุดลาดตระเวนจะอยู่ที่นั่นการรายงานก็ต้องรายงานว่าข้าศึกมีรถมีคนเท่าไหร่ลำเลียงอะไร อยู่ทิศไหน อยู่ที่พิกัดอะไรเดินทางไปทางไหน อันนี้คือเขาจะได้มา กะระยะเวลามาบอมได้ในภายหลังทีนี้ความยากของชุดลาดตระเวนก็คือว่า1สัมภาระภารกิจ1เดือนมีเป้ใหญ่ 1เป้อยู่ข้างหลังแล้วก็มีเป้เล็กติดอยู่กับเข็มขัดอีกเป้หนึ่งเป้ใหญ่ก็สามารถบรรจุอาหารเสบียงได้อย่างน้อย15วันแล้วก็เป้เล็กบรรจุเสบียงได้อีก3วันที่แบ่งเป็นเป้เล็กเป้ใหญ่ก็คือว่าถ้ามีความจำเป็นจะต้องหลบหลีกหลีกหนีเราทิ้งเป้ใหญ่แล้วก็เหลือเป้เล็กซึ่งยังสามารถรอแรมหรือ survive กลับมาได้ด้วยเสบียงที่มีอยู่พูดถึงอุปกรณ์นะถ้าไม่ใช่คนหนุ่มนะทำไม่ได้อาหาร15วันน่ะแล้วกระสุนอีก120นัดพูดถึงปืนเราใช้ปืนปสบปืนเล็กสั้นบรรจุเองที่เรียกว่าคาไบ คาบิน M2 ยิงกลได้คาไบสมัยก่อนมันยิงทีละนัด แต่ของอเมริกันเขาทำพิเศษสามารถยิงกลได้ที่ได้คาไบก็เพราะว่าดีน้ำหนักเบากว่าเพื่อนมีลูกระเบิดมืออีก2ลูก MK2 นะติดที่หน้าอกนี่นอกจากแผนที่เข็มทิศนะกระติกน้ำ1ใบปืนพกลำกล้อง2นิ้วของสมิธแอนด์เวสสัน1กระบอกมีดพกน้ำมี2กระติกอีกกระติกหนึ่งอยู่ในเป้หลังเพราะว่าห้อย2ข้างไม่ไหว ห้อยอันเดียว อาหารก็เป็นเสบียงแห้งแล้วก็อาหารกระป๋องว่างนี่ก็พอประทังชีวิตได้แล้วน้ำถ้าหมดกระติกแล้วก็ต้องไปหาเองในภูมิประเทศตามลำธารแต่เรามีไอโอดีนใส่ฆ่าเชื้อได้เนี่ยก็ต้อง survive อย่างนั้นแล้วการนอนเราไปเดือนนึงมันก็ต้องมีนอนใช่ไหม เราใช้เปลยวนที่บางทีใช้สายล่มมาถักเป็นเปล เวลาจะเข้านอนเราก็หาต้นไม้2ต้นผูกได้1เรื่องต้นไม้ไม่ต้องห่วงเราอยู่ในป่าอยู่แล้ว
นั่นก็คือเราจะต้องฝังตัวอยู่ข้างถนนโฮจิมินห์อยู่ไกลไหมครับ
ไม่ได้เห็นถนนหรอกคืออย่างนี้ หน่วยเหนือหรือเครื่องบินที่จะไปส่งเนี่ยเขารู้ ว่าอีก15กิโลเมตรจะถึงเขาจะส่งเราก่อนในพื้นที่ที่เครื่องบินฮอเจอริกรีนเนี่ยใหญ่อะซึ่งมันเปิดเหมือนเรือยกพลบกอะเปิดแรมออกมาได้วิ่งออกมาเลยในวันที่เริ่มภารกิจแรกวันที่15พฤษภาคมเป็นวันออกของผมสำหรับชุดอื่นๆบางทีก็ว่าออกก่อนออกหลังก่อนหน้าวันหนึ่งเราก็ออกคำสั่งเตรียมให้อธิบายให้ลูกน้องฟังว่าเรา ทำอย่างไร ผมเป็นหัวหน้าทีมก็เป็น จะเดินคนที่3คนที่1ก็มีพลนำทางคนที่2ก็สื่อสารแล้วสุดท้ายรองจะอยู่ที่สุดท้ายรองจะขึ้นก่อนเวลาออกหัวหน้าจะต้องลงก่อน <laughs> ลงก่อนขึ้นทีหลัง <laughs> หัวหน้าชุดนี้จะต้องหนักกับเพื่อนแหละเพราะว่าหนึ่งไม่มียศนะทุกคนในแบกของเท่ากันไม่มีใครทำอะไรให้ใครแต่ว่าเราจะต้องรับผิดชอบทั้งหมดตั้งรายงานหน่วยเหนือจะต้องไปถึงภารกิจให้ได้ทำงานให้ได้กลับให้ได้ตัดสินใจ ว่าเราจะหนีจะสู้จะไปทางไหนทีนี้วันที่ 15 พฤษภาคมตอนเช้าผมขึ้นปอเตอร์มาลาดตระเวนแล้วมันก็ไม่เห็นอะไรหรอกมีแต่ยอดไม้ ทึบๆๆๆจุดส่งลงนะแล้วก็นึกไม่ถึงอะจุดส่งลงเขาก็ต้องมี พื้นที่เป็นลานน่ะ เครื่องบินเขาถึงจะลงได้เนี่ยแต่เขามีเครื่องบินคุ้มกันอยู่ข้างบนอีกหนึ่งตัวซึ่งติดกลไว้ถ้ามีข้าศึกเขาก็สามารถยิงคุ้มกันได้ แล้วส่งลงอะไรรู้ไหมเวลา 18:30 ก่อนมืดแล้วอยู่บนยอดเขาโล่งๆใช้เวลา3 นาทีเราก็วิ่งออกมาหมดแล้วผมวิ่งก่อนลงไปก่อนแล้วก็อยู่วงรอบเครื่องก็ออกปุ๊บ ไปเลยรู้ไหมว่าอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะแล้วเราจะต้องเดินไปทางทิศเหนือนี่มันต้องลงเขา เพราะมันต้องไต่หน้าผาลงแล้วเป็นที่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนไม่เคยฝึกมาก่อนมันโหดตรงนี้แหละโหดได้ในภูมิประเทศพอเดินเดินไปสักครึ่งชั่วโมงก็มืดตื้อไม่เห็นอะไรเลยแล้วเราไปลาดตระเวนรบจะไปจุดไฟฉายไฟก็ไม่ได้ทั้งที่เราก็มีไฟฉายแต่ในการรบก็ทุกคนก็รู้ดีว่าจะต้องพลางต้องเก็บเสียงทุกอย่างต้องรักษาความเงียบ ไม่ให้ข้าศึกก็รู้อยู่แล้วว่า ฝ่ายตรงข้ามเขาเก่งในด้านกองโจร แล้วมีพรานด้วยเรานักรบในเมืองมาได้เรียนรู้การพลางการเก็บก็ทำให้ดีที่สุดก็แล้วกัน เดินลงไปปรากฏว่าสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งมองอะไรไม่เห็นนะลูกน้องคนหนึ่งพาลูนี่บาดเจ็บที่มือปรากฏว่าอะไรรู้ไหมมันชันถลายตกลื่นลงไปชันเกือบยิ่งกว่า 45 ดีกรีนะ มัน50 60 70 ดีกรีอย่างนั้นนะ นี่ก็ไปจับต้นไม้ปรากฏว่าต้นไม้เป็นไม้ลวกแตกแล้วก็ลูดเอามือเลือดไหลใช่ไหมทำยังไงไม่เคยเจอตอนนี้ในชุดเราเนี่ยมีพยาบาลหนึ่งคนเป็นพาโลเขาฝึกทำหน้าที่พยาบาลทำไงเอาปันโจผ้าผืนเล็กๆที่ทุกคนกันฝนนะเอาออกมาคลุมแล้วไฟฉายทำแผลต้องเดินต่อไปอยู่ไม่ได้เพราะว่าไอ้ตรงจุดส่งลงเนี่ยเสียงฮอ ดังสนั่นหวั่นไหวยิ่งกว่าอะไร ข้าศึก เขารู้ยุทธวิธีของเราอยู่แล้วเขาก็จะต้องมาเขาสามารถยิงเราได้เขาก็ต้องยิงฝ่ายเราก็ต้องฉลาดว่าส่งลงมืดๆแล้วก็ที่ชันๆแล้วให้เรามุดป่าไปไม่ใช่เป็นทาง เขาก็ตามไม่ถูกเนี่ยเดินลงไปเรื่อย ด้วยของหนักๆทีนี้เรามาวันแรกๆเนี่ยยังเฟรชยังสดชื่นแล้วก็คนอายุสัก28 30อย่างตอนนั้นผมก็อายุ28ยัง แข็งแรงอยู่เชื่อไหมฝนตกเกือบทุกวันเดือนพฤษภานี่4 วันนะรองเท้าขาดอะบางคนรองเท้าขาดแล้วแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรไหมทากยัวเยียบางคนก็ไปกัดที่หูกัดในพุงโอ้โห มัน เราไม่รู้ตัวเอาเสียเลือด ให้ทากผจญภัยกับภูมิประเทศแล้วก็บางทีก็ใกล้ๆกับช้างเกือบโดนช้างเหยียบอะไรเงี้ยถ้าเหนื่อยอ่อนพักยังกลางคืนอยู่แล้วก็กางเปนอนเป็นวงรอบก่อนเข้า CP เราจะต้องส่ง2 คนไปทิศนี้เดินไปสัก 200-300 เมตรทางทิศนี้เพื่อเป็นการป้องกันโดยรอบก่อนจะทำอะไรจะพักผ่อนจะกินข้าวจะนอนแล้วก็ต้องจัดยามคนละ1 ชั่วโมงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ตัวอยู่เฉยๆอยู่สบายๆไม่ได้บางทีวันเนี่ยทั้งวันเดินได้กิโลเดียวอะระยะทางในแผนที่แต่เราเดินทั้งวันเพราะว่ามันไม่ง่าย พอวันที่ 21 พค.ผมต้องการเช็คแผนที่ เราก็เรียนรู้มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแผนที่เรือแผนที่บก มีลักษณะคล้ายๆกันว่าเราสามารถหา location ตัวเองได้ด้วยการ ส่องดูว่ายอดภูเขา ในแผนที่นั้นมันมีชื่อหมด เอามาตัดกันแล้วเราก็สามารถรายงานได้เราไม่หลงเจอภูมิประเทศมันเป็นรูปตัววีภูเขาเนินสองเนินติดกันเนี้ยเราก็มาอยู่ตรงนั้นเพราะเราไม่เคยเจอข้าศึกเลยก็เลยอยู่ตรงนั้นบอกอ้าว6 คนอยู่ตรงนี้ลอง ให้อยู่ตรงทางเดินช้างคล้ายๆทางเดินช้าง แล้วผมก็อีก3 คน2 คนเดินไปสัก200 เมตรบนยอดเนินอีกเนินหนึ่งทางขวาเพื่อหาแผนที่หา location ให้ได้ไปได้สักครึ่งชั่วโมงกว่าๆได้ยินเสียงปืนข้างล่างประทัดแตกเลยเอ้าอะไรกันเนี่ยผมก็วิ่งลงมาลองเขาก็บอกว่าหัวหน้าหัวหน้าไอ้ข้าศึกมาเวียดนามเราเลยต้องยิงเพราะว่าเขาเดินกันส่งเสียงมาด้วยเวียดมินผสมกับลาวดีว่าโชคดีของเราที่เราหยุดแล้วเขาเดินเข้าหาเราเองเขาเดินติดติดมาแบบกระบวนแห่นาคมาเงี้ยแบกปืนมาเลย เสร็จแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว เรายิงกันเนี่ยเขาก็ตายอย่างน้อยก็7 เจ็บ5แต่เราไม่มีเวลาที่จะไปพลิกศพอะไรหรือยึดอะไรหรอกแล้วก็ต้องเดินมาอีกวันหนึ่งผมก็กำหนดทิศเลยตะวันออกตรงเพราะว่าเรามีเข็มทิศไม่หลงหรอกแล้วก็รายงานหน่วยเหนือเมื่อเรามีเวลา อีกครึ่งวันเราจะไปรายงานตรงนั้นไม่ได้หรอกต้องหนีก่อนเพราะว่าเขตข้าศึกเขาก็ต้องมายกพวกมาเลยแล้วก็ต้องหาเราเราก็ต้องหนีไปหนีทางสบายก็ไม่ได้ที่โล่งๆไม่ได้คุณต้องมุดอย่างเดียวแล้วของก็ยังหนักอยู่อย่างนี้เกิดมีสิบเอกเรืองศักดิ์ซึ่งเป็นพลสื่อสารเขาเกิดเป็นมาลาเรียขึ้นมาด้วยหนักไปใหญ่ถึงกับเพ้อแล้วก็บอกหัวหน้าทิ้งผมไว้ที่นี่เฮ้ยพูดอย่างนั้นได้ไงต้องไปด้วยกันในที่สุดทั้งทีมก็ลงความเห็นว่าควรจะต้องขอรับกลับแล้วเพราะมีคนป่วยก็รายงานหน่วยเหนือแล้วขอรับกลับเขาก็โอเคพอวันรุ่งขึ้นเขาก็จะมาจริงๆแต่นี้ไอ้ความไม่ชำนาญของเราเนี่ยผมไปเลือกป่า ไม่กล้าไปเอาที่แจ้งก็ดูมันระดับหัวคนเองผมก็เอาบริเวณนั้นน่ะเพราะเขามีบันไดเชือกตกลงเข้ามาพี่ขวานหัวหน้าด้วยหย่อนบันไดเชือกลงมาฮอเขาก็ต้องฮอปอยู่ในอากาศ ลองก็ขึ้นก่อน ผมก็กล้องคนสุดท้ายในที่สุดมือกำลังจะถึงแต่เครื่องบินเขาก็ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย เพราะเขาก็ต้องรักษาระดับกลัวจะปะทะยอดไม้ในที่สุดรับไม่ได้ เขาเลยถอนเชือก บอกเราจะมารับใหม่หรือไม่ก็ให้เราไปหาที่โล่งใหม่อันนี้เป็นประสบการณ์จริงที่ไม่เคยฝึกมาก่อน
ตอนนี้ขึ้นไปได้กี่คนไหมครับ หรือว่ายังอยู่ทั้ง 9 คน
ทั้ง9คนคนแรกก็ขึ้นไม่ได้เลย ก็มือสัมผัส นิดๆเครื่องบินเขาก็ไม่ลงแล้วเราก็ขาดความชำนาญไงเรานึกว่ายอดไม้สูงกว่าหัวนิดเดียวคงได้นะที่ไหนได้ไม่ได้ตอนนี้เสบียงก็หมดอะไรก็หมดรองเท้าขาดคนป่วยอาหารก็หมด มันหลายวันแล้วเขาก็เลย ตกลงมา drop ลงตี 4มา drop ให้ทิ้งของมาแล้วก็เก็บได้หมดเก็บของได้เพราะว่าข้าศึกไม่ได้มาติดกับเราพอวันที่25เอาละผมได้ที่แล้วที่โล่งเลยเหมือนอย่างวันเราส่งมาแล้วลงได้สบายผมก็ยืนแล้วก็ให้2คนไปทางนี้2คนไปทางนี้ตามทุกครั้งที่เราหยุดผมก็ 3-4 คนก็อยู่ชายป่าระหว่างที่หายไปครึ่งชั่วโมงมีเสียงฝ่ายข้าศึกเดินมาทางเราผมก็ไม่รู้จะทำยังไงคิดไม่ออกหยุดแล้วเราก็ยึดลั่นไกมันกระโดดผางมาเร็วมากหล่นเข้าไปหายไปในหุบลงไปในหุบแล้วก็ไม่ตามแต่ก็ยึดเสบียงเสบิงอะไรมันได้ก็ไม่ประโยชน์เลย วันรุ่งขึ้นถึงได้รับกลับได้ กรรมวิธีก่อนรับเหรอเขาต้องเอาเครื่องบินมาดูก่อน เครื่องบินปีกปอเตอร์อะไรพวกนี้ลาดตระเวน แล้วถึงจะเอาฮอตัวหนึ่งลงอีกตัวหนึ่งก็อยู่ข้างบน คอยยิงคุ้มกันนี่หมดภารกิจที่หนึ่งโดยที่เขาบอกให้ไปลาดตระเวนที่ถนนไปไม่ถึงถนนยังไม่ทันเห็นเลยปะทะข้าศึกแล้ว2 ทีแต่ก็โชคดีเป็นของเราที่ข้าศึกเป็นฝ่ายเดินหากับเราภารกิจที่2เฝ้าลำน้ำเซกองเซกองเนี่ยนะมันก็เป็นสาขาแยกจากแม่น้ำโขงไปเราก็ไม่มีแผนที่ใหญ่ เรารู้เฉพาะเรื่องตัวของเราแค่นั้นทุกอย่างเป็นความลับเขาให้เรารู้เท่าที่รู้ 29 มิถุนายน 2510 ตอนนี้เหลือ 8 คนอีกคนหนึ่งป่วยก็ส่งลงที่ PS 22 แล้วก็ไปมีพลนำทาง2คนชาวบ้านเยอะเหินมั้งไปบ้านซอกก็ไปอยู่เซกองเฝ้าตรวจก็ไม่เจออะไรเป็นวันๆ 3-4 วันแล้วก็เขาไปบอมใช้ T28 ไปบอมฝ่ายข้าศึกฝั่งตรงข้ามเราก็รายงานก็ภารกิจนี้เบาเดินไปเดินกลับไม่ทารุณก็ภารกิจนี้ก็ไปทั้งหมด7วันทุกคนก็กลับมาปลอดภัยไม่สูญเสียไม่ได้ยิงกับใครอีก15วันต่อมาก็มีภารกิจที่3คราวนี้ได้คำสั่งหนักขึ้นไม่ถึงถนนโฮจิมินห์ก็เอาเซกองกันแล้วกันเซกองนี่มันก็คงใกล้ๆถนนโฮจิมินห์นะ เพราะมันลำเลียงบางตอนก็ลงน้ำ บางตอนก็บนบกมันเอาทุกชนิดอ่ะการรบแบบกองโจรอ่ะถ้าให้เราไปซุ่มโจมตีไอ้ขบวนลำเลียงทางน้ำคราวนี้ไม่ใช่หาข่าวเจอให้ยิงเลยแต่กำลังพลผมเพิ่มขึ้นผมเคยมี8คนใช่ไหมนี่ได้มาอีก8คนปรากฏว่าอีกทีมหนึ่งอ่ะเขาสั่งให้มาสมทบผมทีมนั้นเขาลำบากมาเขาแตกถูกข้าศึกถ้าข้าศึกเกาะแล้วยิงสะบักสะบอมหนีกันมาแล้ว พาลูคนหนึ่งหายไป หายไปตลอดกาล15 กรกฎาคมมี15คนก็เดินไป7วัน เดินทางผ่านป่าไปได้7วันเขาก็มา drop ให้ยังไม่ได้ปะทะอะไรพอเดินไปได้อีก2วันต้องเดินทุกวันนะอยู่กับที่ไม่ได้ปักหลักไม่ได้พอเดินไปได้อีก2วันหลังจากรับ drop เจอ เส้นทางคนชาวบ้านเดินเรายังอยู่ในป่าอยู่เอ้ามีข้าศึกผ่านเรายังไม่ได้เตรียมกันหรือตกลงกันว่าจะทำยังไงตั้งรูปกระบวนยังไงยิงยังไงก็ให้มันผ่านไปเฉยๆจากนั้นมาพอมันผ่านไปแล้วเราก็ถึงได้วางกำลังเป็นหน้ากระดานสมมติเส้นทางอยู่ข้างหน้าก็ มันมีป่ามีอะไร ที่เป็นโปร่งๆมีต้นไม้เล็กๆเราห่างสัก 10-20 หลาเข้ามาแล้วก็วางขนานไปคอยถึงมืดไม่มาเราก็เลยถอนตัวไปเป็นกิโลกิโลให้มันผ่านคืนนี้ไปก่อนแล้วก็ตกลงกลับมาที่เดิมวางกำลัง24พบเส้นทาง25คราวนี้แอมบุชได้ด้วยอาวุธของเราคาบินนี่แหละทุกคนคาบินหมดแต่คาบินถูกก็ตายอ่ะก็ได้3ศพบาดเจ็บ1ที่วิ่งหนีไปได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถยึดปืนถูกกระสุนเราด้วย
ตอนที่เราปะทะซุ่มโจมตีเขาครับ
ซุ่มโจมตีเรายิงข้างเดียวไงเพราะเราวางแผนดักตีหัว ambush นี่ง่าย มันไม่ใช่แบบจ้าเอ๋ ambush นี่คือการวางแผนเฝ้าเป็นวันๆน่ะ เหมือนขึ้นห้างยิงสัตว์อะเรียนรบพิเศษทุกหน่วยจะต้องเรียนรู้ภารกิจแอมบุชถ้าเผื่อจะแพ้เข้าแผนที่สังหารนะ มึงเดินเข้ามาปุ๊บใน หัวท้ายของปีกซ้ายปีกขวาอย่างยิง ปุ๊บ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 ไม่รู้ละก็ต้องยิงลูกเดียว ก็มีผมทีมเดียวที่ทำให้ข้าศึกตาย โอ้ระหว่างยิงเนาะ15กระบอกก็ไม่ใช่ธรรมดา แล้วยังขว้างระเบิดไว้อีกตุ้ม นะ ข่มขวัญด้วย เราเป็นฝ่ายยิงลูกเดียวแล้ววางแผนมาก่อนแล้วก็ รีบถอนตัวทุกอย่างอยู่ไม่ได้ปั๊บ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 ต้องเสร็จ ต้องไปแล้วเพราะว่ามันก็เขตเขาอ่ะก็ต้องถอนตัวรีบถอนตัวเดินทางทั้งกลางวันกลางคืนถอนให้เร็วที่สุดนี่คือภารกิจทั้งหมดที่เฝ้าถนนในที่สุดทาง หน่วยเหนือเขาก็รู้สึกว่ามันจะสูญเสียมากกว่าจะได้ หรือไม่คุ้มเขาก็เลย ล้มเลิกไปก็กระจายกำลังพลไปทำหน้าที่อื่นๆกันสายชนก็ไปเหล่างาม ผมก็เดือนตุลาคม มาตั้งแต่พฤษภานี่เข้าไปตุลาคมให้ไปเป็นหัวหน้าทีม T20 หรือ NS165 ที่พลาโตเดอบริเวณมีฝรั่งอยู่ เรือนฝรั่ง มีเครื่องสูบน้ำเครื่องไฟฟ้ามีคลังอาวุธ คลังกระสุนอุปกรณ์แล้วก็มีหน่วยกำลังป้องกันชาวพื้นเมืองฐานยะเหินฐานขาจำนวนหนึ่งให้ผมไปคุมที่นั่น มีใน10ทบไทยอีก3คนพยาบาล1คน ผมก็ด้วยแล้วก็มีล่ามอีกคน2คน มีสนามเป็นสนามบินด้วยเติมน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย ส่งเข้าส่งออกเป็นที่บรีฟที่สอนรับกลับส่งออกนะเราก็อำนวยความสะดวกและระวังป้องกันก็ได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือให้ทำพื้นที่ระวังป้องกันให้ดีขึ้นก็ทำลวดหีบเพลง ลวดหนาม กลมๆ2อัน3อันอันบนซ้อนบน1ฐาน2แล้วมีหลักปัก ป้องกันข้าศึก แล้วก็ ถังแกลลอนเปล่าใส่ดิน ขุดบังเกอร์กระสอบทรายเนี่ยพร้อมตั้งหลักตลอดที่ผมอยู่ ก็ไม่ได้มีการยิงกันเลย ข้าศึกยังไม่มา <laughs> ก็เครื่องบินก็ขึ้นลงเกือบทุกวัน ผมรับคำสั่งว่าภารกิจในประมาณ1ปีปรากฏว่าปีหนึ่งแล้วยังไม่มีใครมาเปลี่ยนในที่สุดโอ้ปี4เดือนโอ้โหกูจะมีคนมาเปลี่ยนผมก็อยู่ที่ อย่างน้อย10เดือนบนพาโต้เดอบริเวณ10 กันยา 11 พ.ศ. 2511 ก็เป็นวันที่ผมได้ กลับปักเซ แล้วก็กลับอุดรแล้วก็กลับกรุงเทพหมดภารกิจก็ปลอดภัยไม่สูญเสียไม่บาดเจ็บแต่ว่า อะไรต่ออะไรไม่รู้ละผมร่วงเลยกลับถึงบ้าน <laughs> ต้องมารักษาเส้นผมอีกตั้งนาน ก็นี่ครับเป็นภารกิจที่ผจญมา